ครับก็สวัสดีครับก็มาตอบคำถามนะครับ จากคำถามที่ถามว่า เราปลูกในวงล้อรถยนต์ หรือปลูกบนดินอะไรจะดีกว่านะครับ บอกเลยว่า ถ้าไม่มีน้ำขังไม่มีน้ำท่วม ขังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช้เป็นการ เป็นคันน้ำพวกนี้ครับให้ปลูกบนดินจะดีกว่านะครับ แต่ในส่วนที่เห็นอยู่ผมจะใช้ในการ กั้นนะครับ หรือว่าทำให้เป็นคันน้ำเพื่อกั้นน้ำอย่าให้เข้าสวนนั่นเองนะครับ และก็ จะทำแขนง เช่นกันนะครับ ก็เนื่องจากในการบำรุงต่างๆนะครับ ไม่ว่าพวกการใช้ฮอร์โมนเร่งพวกแขนงพวกอะไรต่างๆนะครับ จะต้องใส่ไว้ที่ดินนะครับ แต่ถ้าเราไปปลูกที่ บนดินทั่วไปนะครับ หลังจากเราลดน้ำอะไรพวกนี้ พวกฮอร์โมนต่างๆจะซึม ผ่านชั้นรากไปนะครับ ที่จะมาเร่งนะครับ หรือว่าพวกตา หน่อตาอะไรพวกนี้จะเลยไปนะครับ ก็ทำให้เรียกว่า ต้องเพิ่ม จำนวน ตัวเร่งเข้าไปอีกนะครับ ผมเลย มา คิด จะปลูกในวงล้อรถยนต์นะครับ เพื่อ เร่ง กำเนิด ของดอกให้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นว่า ให้น้ำให้ปุ๋ยพวกนี้นะครับ เราจะ ควบคุมนะครับ ควบคุมก็คือควบคุมให้กว่าที่ ปลูกในชั้นดินนั่นเองนะครับ ในชั้นดินเราต้องลดน้ำเยอะกว่าปกตินะครับ แล้วก็ ต้องใส่พวกฮอร์โมนบำรุงต่างๆ พวกนี้ครับให้เขาสมบูรณ์เพื่อจะได้ เกิดหน่อแขนงขึ้นมานะครับ แต่ถ้า อยู่ในวงล้อรถยนต์นะครับ เราจะทำให้กว่านะครับ แต่ถ้าปลูกเป็นเชิงพาณิชย์หรือว่าปลูกแบบไม่เน้นพวกแขนงอะไรเยอะ ผมแนะนำให้ปลูกลงดินกว่านะครับ ต้นเขาจะโตเยอะกว่า เกือบเท่าตัวนะครับ บอกเลยว่าถ้าอยู่ในวงล้อรถยนต์เราจัดการให้แต่ต้นเขาจะแคระนะครับ แคระก็เลยว่า ในทางที่ต้นแคระเหมาะกับการทำแขนงมากกว่านะครับ เรื่องการทำผลทำอะไรพวกนี้ครับ เวลารากเขาเต็มจะมีปัญหา ตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าอยากปลูกก็สามารถปลูกได้นะครับ ที่เห็นอยู่แบบนี้นะครับ ต้องปลูกแล้วก็ต้องไว้ กอละ1ต้นก็คือ1วงล้อรถยนต์นะครับ แล้วก็ไว้1ต้นนะครับอย่าไว้เยอะนะครับ ด้วยความที่สละบางท่านเขานิยมไว้1กอนะครับ 3-4 ต้นนะครับ ปลูกลงดินนะครับ1หรือว่า2หรือว่า3 4อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาปลูกในวงรถยนต์ ถ้าเราปลูก กอละต้นนะครับ ก็จะทำให้มันไม่แน่นนั่นเองนะครับ ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ80 เซนนะครับ 80 ถึง 85 แล้วแต่ขนาดวงล้อนะครับ ถ้าจำเป็นต้องเอามาใช้แบบผมก็แนะนำให้เป็นวงล้อขนาด 17 นิ้วขึ้นไปนะครับ มันจะได้เรียกว่าใส่ดินได้เยอะรากเต็มช้านะครับ แล้วในอนาคตนะครับ พวกนี้ถ้าเขาเริ่มแขนงน้อยผมก็เอาออกนะครับ จะทำการเรียกว่า ตอนหรือว่าขุดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อเอาไป จัดการลงดินอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะให้แขนงอยู่ที่ประมาณ 3 ชั้นนะครับ คือจุดพีค ก็คือประมาณ1 ปีครึ่งถึง 2 ปีครึ่งนะครับ ช่วงนี้เขาจะให้แขนงเยอะนะครับ และเวลา3 ปีกว่าๆพวกนี้ครับเขาจะเริ่มให้แขนงน้อยแล้วนะครับ ดังนั้นจึง ไม่ค่อยเหมาะจะทำแขนงต่อไปนะครับ เหมาะแก่การทำผลนะครับ อาจจะต้อง ขุดออกอีกนะครับทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราทำมาซ้ำซ้อนแบบนี้เราก็คุ้มนะครับ คุ้มด้วยความที่ผมเนี่ยมีต้องวางลงล้ออะไรพวกนี้ครับ วางวงล้อเพื่อดักน้ำกันน้ำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มุมที่วางก็ได้แสงจัดด้วยนะครับ ได้แสงจัดแล้ว แขนงมันจะมาเร็วนะครับ พอมาเร็วแล้วเราก็ เรียกว่า ได้ ใน1รอบ2รอบของเขานะครับ จะได้จำนวนแขนงเยอะกว่าเราปลูกทั่วไปนะครับ แล้วก็ดูแลจัดการให้เรื่องหญ้าเรื่องอะไรเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำเรื่องฮอร์โมนต่างๆนะครับ จะจัดการได้ง่ายกว่านะครับ ดังนั้นผมมองว่าถ้าทำแขนงเหมาะแก่การปลูกในเนี่ยในวงล้อรถยนต์เนี่ย มันจะเหมาะกว่านะครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับ ถ้าปลูกขอบบ้านรอบๆบ้านอะไรพวกนี้ครับ ปลูกลงดินจะดีกว่าครับต้นเขาโตกว่าเขาหากินได้เยอะกว่านั่นเองนะครับ ดีกว่าไปจำกัดเขานะครับ มันจะต้องเล่นให้ปุ๋ยให้น้ำ หมักอะไรพวกนี้เยอะนะครับ ในส่วนของที่มาเร่งพวก ตาดอกพวกนี้ผมจะใช้น้ำหมักนะครับ เป็นน้ำหมัก ของท่านให้มานะครับ เป็นน้ำหมักพวกหนอน แมลงวันลายพวกนี้ครับ มาใช้ใน แขนงพวกนี้เรื่อยๆอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ ก็วันนี้มาตอบคำถามกัน เล็กน้อยนะครับ พอมี คำถามกันเข้ามา ก็สามารถสอบถามเข้ามา พิมพ์ถามในช่องทาง YouTube ได้ หรือจะเข้าไปสอบถามในเพจสวนสละ ไทยอินโดพัทลุงก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ